สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel นะครับและเดือนกันยายนนะครับ เราก็มีสิ่งดีๆ สุดพิเศษจะมอบให้จะเป็นอะไรนั้นนะครับก็รอติดตามชมนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะครับกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับก็วันนี้ก็มาอัดคลิปแต่กลางคืน นะครับก็ ต้องบอกว่าวิดีโอเราอาจจะได้ชมตอนเช้านะครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องบอกว่าเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับกับรีวิวนะคราวนี้นะฮะคุณผู้ชมไม่ได้มารีวิวละครแม้แต่อย่างใดนะครับเรามารีวิวรายการหนึ่งรายการนะครับที่เป็นรายการระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับกับรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนั่นเองนะครับอย่างที่เราเคยพูดแนะนำรายการ The Star ไปแล้วนะฮะแล้วครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ก็ The Star Idol เนี่ยถือว่าเป็นรายการรายการหนึ่งนะฮะที่ เรียกร้องน่าสนใจความสนใจ ของแฟนๆออกมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดโดยรวมทั้งหมดนะครับ เอาคณะกรรมการก่อนดีกว่านะครับ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยถือว่า มีความเป็นเอกฉันท์มากกว่าพอสมควรนะฮะ มีใครบ้างนะครับมีพี่ยงทรงยศมีพี่หนุ่มกะลาพี่ลิเดียแล้วก็นนทนนท์นะครับ ผมขอเน้นที่นนทนนท์แล้วกันนะฮะกับกรรมการนะแล้วก็พี่หนุ่มกะลาแล้วกันแล้วก็พี่ลิเดียนะฮะ ถ้าถามว่าทำไมไม่พูดถึงพี่ยงทรงยศล่ะ พี่ยงทรงยศเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาตามหาเฟ้นหาการเป็นนักแสดงมากกว่า ส่วน3คนนี้น่าจะ present เกี่ยวกับการร้องเพลงนะผมได้ดูและ EP แรกถือว่าสร้างความประทับใจ ของรายการ The Star มา เยอะมากนะครับส่วนใหญ่รายการ The Star มีอะไรประเด็นดราม่าค่อนข้างเยอะ คนที่มาประกวดรายการเนี่ย นะฮะค่อนข้างจะมีดราม่าเกี่ยวกับชีวิตเรื่องราวของเขาเนี่ย มาพูดในรายการ The Star เนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับ เรามาดูความเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับความเปลี่ยนแปลงของรายการนี้เนี่ยต้องพูดว่ายังไม่มีอะไรเป็นพิเศษมาก นะครับ ในความเข้าใจก่อนนะครับผมคิดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในระหว่างออดิชั่นนะครับ ในระหว่างออดิชั่นเนี่ยในรอบแรกเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ยังไม่มากพอนะฮะ แต่ที่กลับมาเนี่ยผมว่ายังไม่ว้าวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับออดิชั่นหรือไม่ออดิชั่นและ ยังไม่ตื่นเต้นนะฮะการกลับมาเนี่ย มันยังไม่สุด คือ ผมพูดตรงๆเลยว่ามันไม่เหลือคงเขาเดิม นะฮะ ถ้าเป็นไปได้นะถ้าอยากให้เป็นไปได้ผมอยากให้มีแบบคงเขาเดิมกลับมาบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ จริงๆผมอยากดูการถ่ายทอดสดมากกว่า นะครับการถ่ายทอดสดของรายการ The Star สมัยก่อนเนี่ยเขาไปถ่ายที่ Impact Arena เลยนะครับอ๋อ Impact เขาก็บันทึกเทปมั้งบันทึกเทปอยู่นะแต่ถ้าเป็นถ่าย ประกวดรอบ2คนสุดท้ายอ่ะ น่าจะถ่ายทอดสดใช่ไหมประมาณนั้นแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะ ในความเข้าใจผมนะเขาน่าจะถ่ายในห้องส่งหรือ สตูดิโอ นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ การเปลี่ยนแปลงของรายการนี้มีเยอะไหมผมคิดว่านะค่อนข้างเยอะกฎกติกาของรายการเนี่ยมันออกไปแนว ตามยุคตามสมัยของรายการทีวีที่เขาทำนะฮะ กฎกติกามีอะไรบ้างกฎกติกาเนี่ยมีการหยุดโชว์ด้วยนะ การหยุดโชว์นี่คืออะไรคือโชว์ไม่โดนใจกรรมการนั่นแหละครับโชว์ไม่โดนใจกรรมการก็เลยเราสามารถสั่งหยุดได้นะครับอันนี้ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์พอสมควรนะครับก็ถ้าถามว่า The Star ครั้งนี้กลับมาคราวนี้ มันน่าแบบ ผิดหวังไหม ผมคิดว่าผมให้ ความพอใจนะความสนุก 50% อีก 40% นี่คือยังไม่ตื่นเต้นนะครับยังไม่โดนใจแล้วก็ยังไม่ว้าวพอกับรายการ The Star นะครับ ก็ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องพิธีกร โอเคยังเป็นความคงเดิมของพี่แฟรงค์อยู่นะครับ แต่เพิ่มเข้ามานี่เป็นอะไร คริสธีรวัฒน์อันนี้เป็นพิธีกรอยู่แล้วอันนี้คือว่าเป็นพิธีกร น้องใหม่เลยนะถือว่าเป็นรายการ พิธีกรน้องใหม่ของรายการ The Star เลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคริสธีรวัฒน์เนี่ยเขาเป็นพิธีกรรายการ The ไม่ใช่รายการอะไรนะรายการ The Golden Song อยู่แล้วนะครับอันนี้รายการ The Golden Song เนี่ย ผมไม่ได้ดู หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมไม่พูดถึงรายการ The Golden Song ทำไมต้องมาพูดถึงรายการ The Star ด้วยต้องคืออย่างนี้ฮะ The Golden Song นี่คือผมไม่ค่อยได้ ติดตามเท่าไหร่นะครับผมจะมาติดตามรายการ The Star นี่แหละครับก็ถ้าถามว่าทำไมต้องมาพูดถึงรายการ The Star คือมันเป็นรายการเดียวผมชอบมากครับเป็นรายการเพลงที่ ดูแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็ได้อินเรื่องราวกับที่คนมาประกวดมาประกวดร้องเพลงนะครับมาประกวดร้องเพลงแล้วก็มาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ของเขาเนี่ยให้ได้ฟัง มันน่าตื่นเต้นตรงที่ว่า เดี๋ยวเวอร์ชันนี้นะกลับมาคราวนี้มันน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งก็คือ ความ sensitive การร้องเพลง คือถ้าย้อนกลับไป The Star สมัยก่อนเนี่ย The Star สมัยก่อนเขาจะร้องแต่เพลงค่ายเดียวนะร้องเพลงแต่แกรมมี่ แต่ครั้งเนี้ยทุกค่ายเลยยกเว้น RS อย่างเดียว RS Motion RS อาสยามเนี่ยไม่มีแต่ถ้าเป็นค่ายหลักๆอยู่ใกล้เคียงระหว่างแกรมมี่ระหว่าง ค่ายเพลงอะไรอะค่าย Love Is ค่ายแต่หลายๆค่ายรวมกันนะอันเนี้ยคือเขาเปิดกว้างมากขึ้นในการร้องเพลงนะครับ โอ้โหก็ประมาณนี้เลยครับก็ ถือว่ารายการ The Star ครั้งนี้กลับมาก็ อ่ะผมพูดตรงๆเลยว่ายังไม่สุดพอนะครับยังไม่มีความเร้าใจมากพอส่วนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรกับรายการ The Star นะครับก็มาพูดคุยในห้องแชทสดได้เลยนะครับก็ ไม่ปิดกั้นกันนะครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับนะฮะก็ อาจจะได้ชมกันตอน เช้านะฮะ ก็ ช่วงกี่โมงอะไรยังไงเดี๋ยวรอเรา on air นะครับรอเรา ตั้งเวลาไว้เลยนะดูกันเช้าๆเลยนะครับอันนี้ก็มาอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วครับก็ ตอนเช้าไม่ค่อยว่างเลยครับคุณผู้ชมก็ ตอนนี้เราก็มีโอกาสนะครับก็เลยมาอัดคลิปให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลากันไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของเรานะฮะ วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ